คุณเป็นคนจนแบบไหนคะ จนข้อที่หนึ่ง จนไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลี้ยงชีพสำหรับตัวเอง ไม่มีเงินใช้จ่ายดูแลคนที่คุณรัก หรือจนข้อที่สอง จนเวลา ไม่มีเวลาใช้ชีวิต ไม่มีเวลาไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก บางคนมีเงินแต่ไม่มีเวลาที่จะไปใช้เงิน บางคนไม่มีเงินแต่มีเวลา แต่มีบางคนที่หนักกว่านั้น ไม่มีทั้งเงินและไม่มีทั้งเวลา ส่วนใหญ่ก็จะไปโทษว่าเป็นเพราะสิ่งที่สามนี้คือไม่มีโอกาส จนโอกาส หลายคนบอกว่าตัวเองก็เป็นคนขยันนะ เป็นคนตั้งใจทำงานนะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะ แต่ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักที ต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่ก่อนนะคะว่า คนที่สำเร็จทุกคนแน่นอนว่าเป็นคนขยัน แต่คนขยันทุกคนไม่ได้การันตีว่าจะสำเร็จ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย ถ้าการทำงานหนักอย่างเดียวทำให้คนเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จ และร่ำรวยเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้ งานกรรมกรแบกหาม ก็คงจะมีความเติบโตและร่ำรวยได้ เราไม่ได้หมายความว่าอาชีพนี้ไม่ดีนะคะ แต่เพียงแค่จะบอกว่า หนทางของการประสบความสำเร็จในอาชีพนี้น้อยเหลือเกิน ดังนั้นการขยันทำงานหนักอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้แน่ๆ แต่สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ยิ่งกว่าความขยันก็คือเราต้องทำงานอย่างฉลาด การมองหาโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เมื่อเจอแล้ว อย่าลังเลที่จะคว้ามันไว้นะคะ หลายครั้งหลายหนที่เรามีโอกาสดีๆผ่านเข้ามา แต่เราเองนี่แหละที่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป แบบนี้เขาเรียกแบบที่สี่ค่ะว่าจนทางความคิด มัวแต่คิดดูถูกตัวเอง มัวแต่คิดสิ่งลบๆกับตัวเอง มัวแต่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ มัวแต่คิดลบ คิดในสิ่งที่ลดทอนศักยภาพของตัวเอง คิดแต่ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป จนเงิน จนเวลา มีโอกาสยังเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าจนทางความคิด ชีวิตจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่าง ถ้ามีคนมาดูถูกเรา เราเองก็ไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ใช่ไหมคะ แต่ทำไมเราถึงยังดูถูกตัวเราเอง เราถึงยังพูดจา ให้ร้าย หรือพูดจาไม่ให้กำลังใจตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่า ที่ฉันบอกว่าฉันทำไม่ได้ เพราะฉันรู้ตัวไงว่าฉันทำไม่ได้ แต่คุณแน่ใจแล้วหรอคะว่าคุณทำไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ได้ หรือคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณไม่รู้ก็ได้ หรือคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณทำได้ก็ได้ ต่อให้คนเป็นร้อยหรือคนเป็นพัน บอกคุณว่าคุณทำได้ แต่ถ้าในหัวของคุณในใจของคุณ คุณยังสั่งตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ คำตอบนั้นมันก็ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทำไมคุณไม่คิดสิ่งที่มันดีๆ สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นบวก สิ่งที่เป็น positive กับตัวคุณเองล่ะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จของชีวิตอยู่ที่ความคิดของคุณเองค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ลงมือทำค่ะ สู้ๆนะคะ